ดีครับ
สวัสดี
อ๋อครับ
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ชัยสวัสดีค่ะ
ที่ออกทีวีที่
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ประสิทธิ์ที่ให้สัมภาษณ์ทางทีวีอะฮะอาจารย์
อ๋อครับครับครับอ๋อ เออ เลย
อาจารย์
อ๋อที่ท่านให้สัมภาษณ์วันนั้นจากอะไรมาจากทางใต้ใช่ไหม
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อครับใช่ครับ
ครับครับ
ไม่น่าเป็นไงบ้างครับ
ผมได้ดูอะไร ได้ดูท่านพูดแล้วรู้สึกท่าน มีความรู้มากครับรู้ <laughs> โดยที่พิธีกรไม่เข้าใจกันไม่เข้าใจ
ไม่
เพราะท่านพูดศัพท์แปลกๆเยอะ
อ๋อครับ
<laughs> ท่านพูดถึงว่าปัญหาที่เห็นเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์มันมีด้านลึกกว่านั้นอีกโอ้พูดอย่างนี้
ครับ
คนอื่นไม่เข้าใจนะ <laughs> แต่ผมเข้าใจทีเดียวล่ะ <laughs> เออ
แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะก็พูดไปอย่างนั้นเลยครับ
บอกท่านมองว่ามันมีปรากฏการณ์มันมีธาตุแท้อะไรอย่างเงี้ยโอ้คือศัพท์พวกนี้มันเป็นศัพท์ที่ นักปราชญ์เขาจะใช้กันนะครับ <laughs> แล้วท่านพูดถึงอะไรอ่ะจุดยืนบ้างทัศนะบ้างเอ๊ะศัพท์ตรงนี้มันคนธรรมดาก็ไม่ใช้กันหรอก
อ๋อ
<laughs>
ก็
มันจะ
คงจะติดคนรุ่นเก่าครับผม พอดีผมจะติดกับรุ่นเก่าไปหน่อย คนรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
เลย
ครับ
มันเป็นศัพท์วิชาการครับแล้วถ้าคนเข้าใจแล้วจะเข้าใจศัพท์พวกนี้จะมองเห็นปัญหาหมดแหละครับ และอีกอย่างที่ท่านบอกว่า
อ๋อครับ
ถ้าไม่สร้างเว็บไซต์เศรษฐกิจพัฒนาไม่ได้ผมชอบใจมากจริงๆ
อ๋อครับขอบคุณครับ
<laughs> เข้าใจปัญหาพู
ผมก็คิดไปคิดแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ดถูกหลักวิชามาก
ครับ
คือเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย
อ๋อขอบพระคุณครับ
มันพัฒนาไม่ได้หรอกถ้าไม่สร้างเว็บไซต์นะครับ คนไม่เข้าใจกันนึกว่า
ครับ
จะพัฒนาไปได้พัฒนาไม่ได้หรอกครับมันจะพังหมดนะครับ
ครับ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับพอดี
ก็ พูด
ครับ
ท่านพูดได้แปลกกว่าคนอื่นนะครับผมไม่เคยได้ยิน ก็เลยรู้สึกว่าน่าทึ่งดีนะ <laughs> คนนี้มีความเข้าใจใช้ศัพท์อะไรแปลก
คนรุ่นเก่า คนรุ่นเก่า
ๆอ๋อคนรุ่นเก่า
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยสนใจกัน
<laughs> อ๋อ ครับ <laughs> ก็
ดีครับที่ว่า ได้คุยกันบ้างคนที่ มีความคิดคล้ายๆกันก็อาจจะเข้าใจกันคุยกันได้บ้างก็ดีครับ
ใช่ใช่คือศัพท์ตัวนี้ถ้าคนเข้าใจก็จะรู้ว่ามัน แต่คนรุ่นใหม่อย่างพิธีกรที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
<laughs> เขาไม่เข้าใจหรอกครับ
สงสัยเขาไม่ทราบเหมือนกันครับเขารับลูกไม่รู้สึกว่าเขาจะรับลูกไม่ถูก
เออ เขาเข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึง ครับ ก็เรียนได้
เสียดายไปกรุงเทพไม่ได้เจอคุยกับ เสียดายผมไปกรุงเทพไม่ได้เจอกับอาจารย์ได้คุยกันบ้าง
อ๋อ
อยู่ทางใต้ไม่ค่อยได้คุยกับใคร
ก็ อ๋อก็คงจะมีโอกาสได้คุยกันนะครับ
ครับต้อง
ครับดีใจครับที่ได้รู้จัก
ครับ
ครับครับ <laughs> ยินดีด้วยครับยินดี
ครับ
ครับ
ผมมีคำถามให้ท่านที่หนึ่งได้ไหมครับท่านพอมีเวลาไหมฮะ
ครับ ก็ พอมีอยู่ครับ
ครับ ท่านคิดว่าการเลือกตั้งเนี่ย ในวันนี้ที่มีความขัดแย้งระหว่างการเลือกตั้งในวันนี้กับการที่ประชาชนเนี่ย ไม่ต้องการรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งชุดนี้ฮะ
ครับ
มันจะขัดแย้งกับหลักการนะฮะที่ท่านมุมมองท่าน คือเรา
ผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับ
ครับเชิญครับ
ผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วผมมองว่าเราต้องยึดหลักการกับระบบไว้ก่อน คนมันมาทีหลัง
อืม
ครับแล้วหลักตรงนี้เกี่ยวกับการเลือกตั้งกับ ระบอบประชาธิปไตยนี่ท่านคิดว่ามันสัมพันธ์กันยังไงฮะตรงนี้ว่ามันไปขัดแย้งกันไหมว่าระบอบประชาธิปไตยกับการเลือกตั้งตรงนี้มันจะเป็นระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่าถ้าเลือกตั้งโดยใช้ การหาเสียง อย่างจะมีการต่อต้านอยู่ในสภาวะที่สังคมไม่ปกติอะฮะ มุมมองของท่านเฉยๆนะเป็นมุมมองของท่านอย่างเดียว
ผมเองก็สนับสนุนการเลือกตั้งนะครับผมคิดว่า รัฐบาลต้องมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ใครก็ตามที่ขัดขวางการเลือกตั้งหรือไม่ให้คนอื่นไปเลือกตั้งเนี่ย ผมว่าไม่ถูกต้อง
อืม
ครับแล้ว
ผมคิดอย่างนั้นนะ
ในภาวะสังคมที่ไม่ปกติเนี่ยการเลือกตั้งมันมีอุปสรรคเนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะสนับสนุนให้เลือกตั้งหรือให้ยุติก่อนครับ
คือผมดู ที่เขาเถียงกันอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่ปัญหาในเชิงหลักการอะไร เป็นความรู้สึก
อืม
เรื่องมันเป็นเรื่องย่อยเรื่องที่ไม่น่าสนใจอ่ะ
ครับ
ผมคิดว่า ทางท่านสุเทพเองก็ผมว่ามันไม่มีเหตุผล
ครับ แล้วท่านคิดว่า
ผมก็เลยคิดว่าผม
ครับ ท่านคิดว่าวันนี้เป็นประชาธิปไตยหรือเป็นเผด็จการครับวันนี้ระบอบที่ปกครองอยู่ฮะ
ผมว่าเผด็จการครับ
แล้วในภาวะเผด็จการนี้จะการเลือกตั้งมันจะบริสุทธิ์ยุติธรรมไหมและเหมาะไหมนะครับ
คือมัน พวกเราคนทางใต้เนี่ยนะผมรู้สึกว่า ปัญหามันรวมศูนย์อยู่ที่ คนที่อยู่ข้างหลังท่านสุเทพนี่แหละ
อ๋อท่านมองปัญหาอยู่ที่ตรงนั้น
ผมว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ มันรวมศูนย์ตรงนี้
อืม
ผมว่าต้นตอของปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ
ก็ถูกต้อง
อ๋อ
ไม่ทราบจะถูกไม่ถูกนะ
แต่ ครับแต่ผมอยากจะให้ท่านได้มีโอกาสฟังอาจารย์วันชัยได้แบ่งปันนิดหนึ่งดีไหมครับเผื่อท่านจะได้มี
ได้ครับได้ครับ
อีกมุมมองเชิญอาจารย์วันชัยครับเชิญครับท่านครับ
ได้ครับครับ
ก็คือ บ้านเมืองเราขนาดนี้มันเป็นปัญหาความขัดแย้งนะเป็นความขัดแย้ง ที่ไม่เคยเกิดมาก่อนนะครับ ความขัดแย้งอันเนี้ยถ้าถามว่า ใครขัดแย้งกับใครนะครับ ส่วนมากเนี่ยเขาจะมองกันแบบปรากฏการณ์ภายนอกก็คือพรรคการเมืองแย่งอำนาจกัน เช่นพรรค รัฐบาลกับคุณกับพรรค ประชาธิปัตย์นะครับ คนก็แต่ว่าคุณสุเทพก็ออกมาเคลื่อนไหวในแบบมวลชนนะครับออกจากพรรคประชาธิปัตย์มา ตอนนี้คนก็คิดว่า ความขัดแย้งก็อยู่ที่สองกลุ่มนี้นะครับแย่งอำนาจกัน แต่จริงๆสถานการณ์ขนาดนี้ไม่ใช่นะครับสถานการณ์ขนาดนี้ไม่ใช่เลย ไอ้นี่ปรากฏการณ์ภายนอกเป็นอย่างนั้นความจริงขัดแย้งจริงๆเนี่ยคือประชาชนเนี่ยต้องการ เปลี่ยนแปลงครับต้องการ ประชาธิปไตยจริงๆเพราะประชาธิปไตยที่เป็นอยู่มา80กว่าปีเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยที่มันไม่ใช่นะครับมันเป็นเผด็จการ แต่ว่าประชาชนจะไม่ค่อยเข้าใจด้านวิชาการมากนัก ตอนนี้เมื่อประชาชนขัดแย้งกับระบอบเผด็จการเนี่ยนะครับ มันเป็นความขัดแย้งที่แก้ไม่ตกครับความขัดแย้งอันนี้ตามหลักวิชาการก็เรียกว่าความขัดแย้งพื้นฐาน แต่ถ้านักการเมืองขัดแย้งกันเนี่ยก็เรียกว่าความขัดแย้งเฉพาะหน้า แต่นี้ความขัดแย้งเฉพาะหน้าเนี่ยมันก็เกิดการปฏิรูปกันได้การเจรจาต่อรองกันได้นะครับ เดิมทีมันก็แก้รัฐธรรมนูญก็ได้อะไรก็ได้ ก็แก้กันมาได้ตลอด แต่สถานการณ์ที่เกิดวันนี้มันมีความขัดแย้งอีกชนิดหนึ่งที่มันไม่เหมือนเดิมนะมันเป็นความขัดแย้งที่ประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงต้องการอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นความขัดแย้งชนิดนี้จึงเป็นความขัดแย้งเขาเรียกว่าความขัดแย้งพื้นฐาน ความขัดแย้งชนิดนี้แก้โดยการประนีประนอมไม่ได้ต้องแก้โดยการแตกหักนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองกันนะเลือกตั้งแก้ไม่อยู่หรอกครับเลือกตั้งเอาไม่อยู่ครับ โดยส่วนมากมันจะประนีประนอมกันตอนนั้นเราจะเห็นว่ามีคนพยายามที่จะมาให้เกิดการสันติให้เกิดเจรจากันเกิดประนีประนอมกัน ไม่รู้กี่คณะกับกี่คณะเนี่ย คณะสุดท้ายก็อะไรองค์กรอิสระ7องค์กรก็จะเสนอมาเป็นคนไกล่เกลี่ยให้คุยกันอะไรอย่างเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยเขานึกว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมืองแต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะปัญหาลึกๆมันไปไกลกว่านั้นคือประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนผ่านทางการเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้มันปฏิรูปไม่ได้มันต้องปฏิวัติครับ แต่นี้บ้านเราพอพูดปฏิวัติก็ไม่เข้าใจกันอีกมันก็ยุ่งกันเหมือนกันละบ้านเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย การไปเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้แล้วล่ะครับไม่มีทางสำเร็จหรอกครับเลือกตั้งก็ล้มเหลวหมดนะครับ เพราะสถานการณ์มันไปไกลกว่านี้มาก มันควรจะต้องเปลี่ยนแปลงกันใหญ่ เหมือนอย่างบางฝ่ายที่บอกว่าอยากปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งอะไรก็ความจริงมันเป็นเรื่องปฏิวัติไม่ใช่ปฏิรูปถ้าปฏิรูปมันก็ไม่ใช่แหละครับมันก็ออกไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นปัญหาบ้านเราขนาดนี้มันถ้าไม่รู้การเมืองจะมองปัญหาไม่เห็นนะแล้วก็แก้กันไม่ตกหรอกครับ แล้วก็บอกว่าตั้ง 4-5 เดือนมาแล้วพยายามกันแก้กันเหลือเกินนะครับบ้านเมืองจะเสียหายใหญ่ จริงๆแล้วแก้ไม่ถูกมันก็เสียหายใหญ่อยู่แล้ว เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่อยู่ในจุดปฏิวัติ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็จะเกิดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแหละครับ เพราะว่ามัน ไอจุดอย่างนี้ไม่ว่าเกิดที่ไหนในโลกมันก็ต้องโค่นล้มกันทั้งนั้นแหละครับ เพราะมันเป็นจุดเปลี่ยนผ่าน แต่นี้บ้านเรามาถึงจุดนี้ก็ยังไม่เข้าใจกัน ก็พยายามจะแก้ไอ้วิธีที่เคยแก้กันมาได้เนี่ยโดยไม่รู้ว่าสถานการณ์ขนาดนี้มันเป็นความขัดแย้งอีกชนิดหนึ่งซึ่งไม่เคยเกิดมาก่อน หมายถึงไม่เคยเกิดอย่างรุนแรงนะไม่เคยเป็นความขัดแย้งที่แหลมคมขนาดนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ จึงแก้กันไม่ตกนะแล้วก็ยังหาทางออกกันไม่ถูก จริงๆแล้วบ้านเราขณะนี้ถ้าแก้ปัญหาให้ถูกนะครับ ก็คือทำอำนาจให้เป็นของประชาชนเรื่องเดียวนะครับแก้ได้หมดครับ ก็คือทำ อำนาจให้เป็นของประชาชนซึ่งก็เรียกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนนะครับ หรือจะเรียกว่าระบอบประชาธิปไตยก็ได้นะครับ ถ้าทำตรงนี้สำเร็จบ้านเมืองแก้ได้ครับ แล้วก็จะยุติได้ เพราะสถานการณ์ปฏิวัตินั้นนะถ้าถามว่าจะจบเมื่อไหร่ สถานการณ์จะแบบนี้มันจะจบก็ต่อเมื่อปฏิวัติเสร็จครับถ้าปฏิวัติไม่เสร็จไม่จบครับ นี่คือเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าหลายฝ่ายเนี่ยมองไม่เห็นแล้วก็แก้กันไม่ได้นะครับ เพราะสถานการณ์ปฏิวัติเนี่ยถ้าเราจะดูปรากฏการณ์ที่เห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าประชาชนเนี่ยไม่ยอมรับการปกครองจะเคลื่อนมวลชนจะเคลื่อนไหวด่ากันไม่กลัวใครแหละครับ บางทีคนคนเดียวนะบุกเข้าไป ในม็อบนุ่นเป่านกหวีดไล่เขาก็กล้าทำกันนะคือมันผิดปกติแหละครับมันไม่กลัวกันแหละครับ สถานการณ์อย่างนี้ไม่มีใครเอาอยู่หรอกครับผู้ปกครองก็เอาไม่อยู่ครับ ถึงจะประกาศไอ้กฎอัยการศึกหรือจะประกาศไอ้ภาวะฉุกเฉินหรือจะประกาศ ไอ้ภาวะไอ้กฎหมายมั่นคงแล้วก็เอาประชาชนไม่อยู่หรอกครับ นี่คือปัญหาที่คนไม่เข้าใจ เพราะว่าประชาชนไม่ยอมรับการปกครองผู้ปกครองก็หมดความสามารถในการปกครอง มวลชนล้าหลังก็ตื่นตัวทางการเมือง แล้วก็ต้องมีไอ้เขาเรียกว่าพรรคปฏิวัติที่เข้มแข็งนะครับ ที่รู้แนวทางจึงจะพาประชาชนออกได้ เพราะนั้นอย่าไปหาคนกลางเลยครับไม่มีทางออกครับ อย่าไปหาปณีประนอมหลังกลางก็ไม่มีทางออกจะดันเลือกตั้งต่อไปก็เลือกตั้งไม่ได้แหละครับจริงๆไม่มีทางแหละครับ ทุกอย่างจนตอกหมดแล้วขณะนี้นี่คือปัญหาจริงๆของมันนะครับ ก็กล่าวโดยสรุปแค่นี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นปัญหาวิชาการที่บ้านเราไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่เคยเห็นกันนะครับ
ครับครับเข้าใจครับ เออ
พอเราพูดแปลกไปหน่อยเขาก็มองเห็นว่าเราอะไรเราเอาอะไรมาพูดรู้มาได้ยังไงเขาจะถามอย่างนี้ตลอด
ครับครับขอบคุณมากเลยครับ ครับ
อาจารย์ประสิทธิ์
แต่จริงๆ
คิดว่า
มีอะไรถามไหมครับ
ทุกประเทศที่จะเปลี่ยนแปลงก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละครับ
เชิญอาจารย์ประสิทธิ์ถามหน่อยครับเชิญครับ
ครับครับ คิดว่าสถานการณ์แตกหักนี้ยังอีกนานไหมครับ
ก็ถ้าไม่ทำอำนาจให้เป็นของประชาชนนะครับ มันก็ไม่มีหยุดมันหยุดไม่ได้ อย่างสมมติว่ารัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยที่ปกครองอยู่เนี่ยมันก็เป็นรัฐบาลที่เป็นของกลุ่มทุนผูกขาดที่ขึ้นมามีอำนาจแล้วเนี่ย ก็ประชาชนไม่ยอมรับการปกครองแล้วขณะนี้เพราะฉะนั้นเขาจึงมีคำพูดว่าโค่นระบอบทักษิณไง ไอ้คำว่าระบอบอะไรเนี่ยหมายถึงอำนาจอธิปไตยเป็นของใครนะครับ ถ้าระบอบประชาธิปไตยก็หมายถึงอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนะครับ ถ้าไม่ใช่ของประชาชนเป็นระบอบทหารบ้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชบ้าง ระบอบคอมมิวนิสต์บ้างระบอบ ฟาสซิสต์บ้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นของประชาชนเขาเรียกระบอบเผด็จการดังนั้น ฉะนั้นที่เราบอกว่าระบอบทักษิณเนี่ยก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของตระกูลชินวัตรหรือของคุณทักษิณเนี่ย มาถึงจุดนี้ ไม่มีทางไปได้หรอกครับ มันมีทางต้องถอยออกไปเท่านั้นเองถึงจะอยู่ได้ถ้าขืนสู้ก็จะยิ่งบอบช้ำหนักเลยครับ เพราะเขากำลังสู้กับประชาชน แต่ประชาชนก็ยังตื่นตัวไม่พอนะครับจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้าต่อไปประชาชนจะตื่นขึ้นมากมากเข้ามากเข้าเดี๋ยวก็อยู่ไม่ได้เองนะครับ
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ถ้าไม่เข้าใจปัญหาอย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะแก้ปัญหากันไม่ได้ ส่วนคุณสุเทพที่ ความจริงคุณสุเทพเป็นขบวนเผด็จการเป็นขบวนปฏิกิริยาอีกขบวนหนึ่ง แต่ว่าขณะนี้ประชาชนตื่นตัวเคลื่อนไหวไง คุณสุเทพดอดออกมาจากขบวนเผด็จการมานำการเคลื่อนไหวประชาชนที่ตื่นตัวอยู่ขณะนี้ จึงทำให้มีกำลังครับทำให้คุณสุเทพสามารถสู้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณสุเทพพาไปไม่ถูกไม่ไปสร้างเว็บไซต์เนี่ยก็ไม่มีทางแหละครับคุณสุเทพก็จะต้องถูกไล่ลงอีกเหมือนกัน ซึ่งคุณสุเทพก็รู้สึกจะไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกัน
ครับ ครับครับครับ
ตอนนี้คือปัญหาบ้านเรานะเลิกแก้กันไม่ตกหรอกครับ
ครับ
ก็มึนกันตึ๊บ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับอาจารย์ประสิทธิ์
ครับครับ
ท่านมีคำถามอะไรก็ท่านโทรหาอาจารย์ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถาม
ได้ครับได้ครับ
ผมอยากจะเรียนเชิญให้มีโอกาสได้เป็นกระจกสะท้อนให้กับ
ครับ
ประชาชนได้รับฟังด้วยสิ่งที่มุมมองของอาจารย์ประสิทธิ์
ได้ครับ
กับมุมมองของอาจารย์วันชัยด้วยครับ จะได้ช่วยกัน
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุน การสร้างประชาธิปไตยด้วย
ครับครับ
ดีครับผมดีใจครับดีใจดีใจครับครับสวัสดีครับ
กันครับ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ ท่านรู้ท่านอาจจะเอามากินประกอบเฉยๆแล้วก็มา
นั่นเลยก็เคยคงจะอ่านเอกสารพวกนี้มาบ้างอ่ะถึงจะมีลักษณะก้าวหน้าสูงทีเดียว ครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจในเขาเรียกความ
ทำไมยังถ้าเข้าใจบ้านเมืองให้พอก็เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ก็จะเข้าใจนะครับ
ในมุมมองของการมองภาพลึกอะฮะตรงนี้สำคัญ
ครับครับ
ซึ่งอาจารย์แต่ก่อนผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ
มันเป็นเรื่องเข้าใจยากจริงๆเนี่ยเพราะว่ามันไม่เคยเกิดในบ้านเราอ่ะ ก็เลย หาทางแก้กันไม่เจอ
ก็
แล้วก็บอกแก้กันมาตั้งนานแล้วจะออกยังไงเมื่อไหร่จะจุดจะถึงจะจบสิ้นความขัดแย้งกันสักทีบ้านเมืองจะได้เจริญจะได้ไปได้นะครับ
อาจารย์ ครับ
ตอนนี้บางคนบอกว่าอะไรอ่ะถ้าไม่เลือกตั้งก็ไม่มีทางออกผมว่าเลือกตั้งแหละคือจะทำให้เกิดปัญหารุนแรง
ครับ
วันนี้ได้ฟังคุณสดศรีเขาพูดว่า ทางออกก็คือต้องไปเลือกตั้งอ่ะถ้าไม่เลือกตั้งเนี่ยแล้วจะไปออกทางไหนอ่ะยิ่งช้าจะยิ่งเกิดความรุนแรงอ่ะคุณสดศรีก็ว่าอย่างนั้น ผมว่าเลือกตั้งอ่ะมันพาไปสู่ความรุนแรงเพราะประชาชนก็ต้องการอำนาจอธิปไตยแล้ว มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองมันเป็นสถานการณ์ปฏิวัติ ยังมองสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยยังไม่เห็นเนี่ยครับ ก็เลยยังพูดแบบเดิมๆเอากฎหมายมาเป็นแม่แบบในทางออก คือกฎหมายมันออกไม่ได้แหละออกทางกฎหมายไม่ได้มันเป็นมาตรการทางการเมืองอ่ะเราจะใช้มาตรการทางกฎหมายมาแก้ไม่ได้หรอกครับ
บางทีกระแสของการพูดเนี่ยมันก็ส่งเสริมให้คนเนี่ยหลงเชื่อไปด้วยอาจารย์ เพราะว่าเขาพูด
ครับ
เขาฟังคุณสดศรีพูดเขาก็หลงเชื่อไปด้วยเพราะว่า
ก็เป็นผู้ศึกษามาก่อนเขามีความรู้เขาเป็นกกต.มาก่อนอะไรอย่างเนี้ย
ครับ
คนก็นึกว่ามีความรู้จริงอ่ะแต่ว่าเรื่องการเมืองนี่มันเป็นความรู้อีกชนิดหนึ่งครับ ไอ้ความรู้แบบ <laughs> ที่เคยรับราชการมาแบบนั้นแล้วก็เคยเข้าใจกฎหมายมาแบบนั้นเอามาแก้ปัญหาขนาดนี้ไม่ได้หรอก <laughs> มันคนละแบบกัน
ครับ
เขาก็จะมองแบบตามแบบที่เขาได้รับรู้ได้เรียนมานะครับ พอไปเจอแบบต่างๆนี่ก็ไม่เชื่อครับเขาไม่เชื่อจริงๆครับ
ครับ
ถ้าเราไปอธิบายที่ไม่ถูกกับแบบที่เขาเข้าใจเนี่ยเขาไม่รับหรอกครับ
อืมครับ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าเขาไม่เข้าใจครับ
เราจะเห็นเลยว่านักวิชาการปัจจุบันเนี่ย หลงไปกับการเลือกตั้งเป็นส่วนใหญ่
<laughs> ก็ติดรูปแบบเดิมก็เรียกติดรูปแบบ
อ๋อ
แต่ว่าขณะนี้มันเป็นสถานการณ์ใหม่ แล้วมันมีอะไรใหม่ๆซึ่งของเก่าเอาไม่อยู่แล้วล่ะครับ ไม่งั้นประชาชน จะเคลื่อนไหวกันไม่หยุดไม่หย่อนอย่างนี้ได้ยังไง แต่เพราะฉะนั้นจะเอากฎหมายมาปราบเอาแล้วก็ไม่อยู่นะ <laughs> ประกาศอะไร กฎหมายว่าด้วยสถานการณ์อะไร
เฉินพรกฉุกเฉิน
พรกฉุกเฉินนะแล้วเอาอยู่ไหม
ไม่อยู่
<laughs> ผมเห็นประกาศวันแรก พวกเราก็โทรมาถามผมว่าโอ้ยเดี๋ยวมันจะไปกันไหนว่าบอกไม่มีน้ำยาหรอก <laughs> จริงหรือเปล่า
จริงครับ
เพราะมันเป็นอนาธิปไตยไปแล้วประชาชนก็ไปไกลแล้วจะเอากฎหมายมาขัดขวางเนี่ยเอาประชาชนไม่อยู่หรอก ตอนที่ประกาศใหม่ๆก็พวกเราก็หลายคนก็ตกใจกันโทรมาถามผมเลยผมตอบเรื่องนี้
ใช่
ผมบอกไม่มีน้ำยาหรอก
ใช่ครับ
ก็จริงๆไม่มีน้ำยาจริงๆ
ครับ สิ่งที่อาจารย์พูดก็เป็นความจริงหมด
เพราะว่าอำนาจอธิปไตยมันหมดไปแล้วรัฐบาลไร้อำนาจแล้วเป็นอนาธิปไตยแล้ว ถึงแม้ว่าจะสั่งอะไรมาก็ผมก็บอกก็เหมือนกับสั่งขี้มูกอ่ะ <laughs> ก็พูดอย่างนี้มาตลอด
ใช่ ใช่ครับ ก็ยังบันทึกเทปไว้อยู่ครับยังอยู่
ก็ลบไปหมดแล้วเนี่ยแหละ
การออกอากาศออกอากาศนะออกอากาศก็ยังสิ่งที่อาจารย์พูดในอดีตก็บันทึกไว้ก็ดีเป็นความจริงหมด
ก็ยังมีบันทึกไว้อยู่นะ
เป็นความจริงหมดเลยครับ แล้วก็
ก็มันหมดอำนาจจริงๆอ่ะแล้วเขาจะปกครองต่อเนี่ยปกครองไม่ได้หรอกครับ อย่าไปหวังอย่าไปฝันลมๆแรงๆว่าเลือกตั้งชนะแน่แล้วจะปกครองได้ <laughs> ผมว่าฝัน
ครับ
เขาคิดว่าไปได้ไงไปไม่ได้แล้วครับ <laughs> ผมยังไม่เชื่อว่าเขาจะปกครองได้มันเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางเป็นไปได้เลย
อาจารย์ครับรัฐบาล
แต่ถ้ายิ่
หมดอายุไป
งตื้ออยู่นานๆก็ยิ่งอันตรายนะ
เขาหมดอายุไปนานแล้วอายุการปกครองหมดไปนานแล้วด้วย เขายังสู้ซีอยู่ได้ไง
<laughs> ก็ บ้านเรามันผิดพลาดกันไปเยอะแยะมากมาย รัฐบาลจะรักษาสถานการณ์ก็ไม่ถูกต้อง นายกมาจากเลือกตั้งก็ไม่ถูกต้อง ระบบรัฐสภาก็ไม่ใช่ระบบรัฐสภาระบอบประชาธิปไตยก็ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย มันผิดไปทุกเรื่องทุกราวแหละครับ ถ้าเราเข้าใจวิชาการนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะมาแก้ได้นะมันต้องแก้ให้ถูกหลักวิชาครับถึงจะแก้ได้ ไอ้เราเขียนหนังสือไปบอกว่านายกมาจากเลือกตั้งไม่ได้เขาก็ไม่มีใครก็เชื่อกันเขาก็บอก แต่นายกต้องมาจากเลือกตั้งสิเอาว่ากันไปอย่างนั้นเลย
เข้าใจคือเพราะเขาพยายามทำให้ประชาชนเข้าใจผิดหมดเลย
แล้วก็จะไปเลือกตั้งผู้ว่าผู้เวอร์กันอีกเนี่ยทั้งในบ้านเมืองไม่มีทางออกว่าจะให้บ้านเมืองมันก็เรียกว่าอะไรชิบหายกันไปใหญ่
เรียก deadlock
เจตนาดีพาไปลงนรก
ก็เรียก deadlock ป่ะอาจารย์ deadlock ก็คือล็อก
มันเดดล็อกมันก็มันยิ่งตายหนัก
ใช่ใช่ แย่เลย
มันก็ยิ่งออกไม่ได้เลยมันก็ยิ่งพังกันใหญ่
ใช่ครับ
เพราะนั้นปัญหาอย่างนี้มันบ้านเมืองเนี่ยมันไม่ใช่หนูทดลองยานะครับ ต้องเอาผู้รู้มาแก้ครับถ้าผู้ไม่รู้มาแก้มันก็เหลวไหลมันแก้ไม่ได้หรอกครับ
ครับอาจารย์ พี่เปิ้ลมีคำถามไหมครับพี่เปิ้ล ก็ สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้นักวิชาการต่างๆ ก็ไม่ยอมเปิดหูเปิดตาเปิดใจพยายามเชื่อกันตาม
เขาจะเชื่อแบบเก่าๆก็ไงรูปแบบที่เขาเคยชินอยู่ และเคยรับรู้มาว่าเป็นอย่างนั้นก็จะคิดว่าจะแก้ตามนั้นได้ความจริงไม่มีทางนะครับ เราก็พูดอย่างนี้มาตลอดแหละครับแต่แล้ว ก็บอกว่าทำไมมันออกไม่ได้สักที ตอนนี้เอาอกอะไรเอา7องค์กร องค์กรอิสระ7องค์กร จะมาเป็นตัวแก้เอง ใครรับภาษามาแก้ก็หงายท้องไปหมดแล้วไม่รู้กี่รายต่อกี่รายแล้ว
เสริมตอบโต้ใหญ่
เจอโจทย์หินแก้ไม่ตก ผู้ที่รับภาษามาหลายชุดแล้วพังระเนระนาดหมด
เห็นรัฐบาลก็ไม่เอาด้วยเนี่ย
ก็เสนอ มันไม่มีความรู้ทางวิชาการ ก็เลยแก้ไม่ได้
ครับ
ไอ้ส่วนรัฐบาลเอาไม่เอาเนี่ยมันไม่สำคัญนะยังไงเขาก็อยู่ไม่ได้ แต่นี่การจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ต้องทำให้มันถูกจุดไม่ใช่มาเคลื่อนไหวแบบคุณสุเทพเคลื่อนไหวงี้ ประชาชนก็เหนื่อยตายเลยครับ
นี่ก็เหมือนก็ต่อยเป็นต่อยมวยวัดกันทุกคนเลยมันไม่ต่อยกันมั่วสมมติขึ้นเวทีมี5 คนเนี่ยต่อยอีลุงตุงนางเลยตอนเนี้ย
ก็ด่ากันนะได้แต่ด่ากันอย่างเดียว ไม่ได้เสนอหลักการอะไรกันเลยแล้วจะพาบ้านเมืองไปไหนจะคิดโค่นล้มกันนะมันก็ถูกต้องนะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงระบอบเผด็จการเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องโค่นรัฐบาลทั้งนั้นนะไม่มีที่ไหนไม่โค่นหรอก ไอ้พูดอย่างนี้ไม่ใช่ไปตั้งใจจะไปโค่นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เพราะอคตินะแต่มันเป็นกฎเกณฑ์นะครับมันจะต้องเจอปัญหานี้แน่นอนอยู่แล้วครับ
ครับ อาจารย์ทิ้งท้ายสำหรับ ผู้ปกครองแล้วก็ฝ่าย ที่จะต้องการโค่นล้มหน่อยนะทั้งสองฝ่ายเลยเชิญครับ
ก็ทั้งสองฝ่ายนี่ต้องถอยออกมาทั้งคู่แหละเพราะว่าความรู้ในการแก้ปัญหามันไม่พอ เพราะฉะนั้นประชาชนที่บอกว่าเบื่อการเมืองเบื่อนักการเมืองไม่อยากให้นักการเมืองมาปกครองอีกแล้วเนี่ยไอ้ประชาชนส่วนนี้จะโตขึ้นทุกวันนะจะโตขึ้นเรื่อยๆแหละครับ <laughs> จนมีกำลังพอแล้วพวกฝ่ายอื่นก็จะพังไปเองนะครับต้องใช้เวลาหน่อยครับใช้เวลาหน่อย
ครับผม
แต่มันเป็นไปเองแหละครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่าง ที่เราว่าเนี่ยมันเป็นกฎเกณฑ์มันมีทิศทางของมันแน่นอนอยู่แล้วครับ
ครับ
ไม่งั้นบ้านเมืองก็แก้ไม่ได้ครับ มันก็เศรษฐกิจก็จะยิ่งพังกันใหญ่ มันก็จะเกิดนองเลือดกันแหละครับถ้าแก้ไม่ถูกจุดมันนองเลือด ไม่ใช่ว่าไม่เลือกตั้งแล้วนองเลือดไม่ใช่นะครับ <laughs> เลือกตั้งเป็นตัวนำไปสู่การนองเลือดครับ
ครับ
เพราะไม่เข้าใจปัญหาการเมืองเองนะครับ
อันนี้จะเลือกสวด้วยเนี่ยตอนนี้เลือกสวด้วย
ก็ สวมันก็ไม่ควรเลือกครับเพราะว่า ไอ้ระบบรัฐสภาเนี่ย ก็คือบ้านเราใช้ระบบรัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ถือดุล ผู้ถือดุลต้องมาจากเลือกตั้งครับอันอื่นที่ไม่ได้ถือดุลไปเลือกตั้งทำไม เพราะการเลือกตั้งเนี่ยมันทำให้เกิดอำนาจอธิปไตยนะครับ ตอนนี้ว่าสสเนี่ยเป็นอำนาจอธิปไตยของประชาชนประชาชนก็เลือกมาเป็นสส ตอนนี้ว่า ไอ้วุฒิสมาชิกเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าสภากันกองก็ได้คือเราจะเอาบ้านเราเนี่ยจะเอาวุฒิสมาชิกไปทำหน้าที่อะไรก็สุดแล้วแต่นะ คือ แต่ว่าเอามาเป็นผู้ถือดุลแทนรัฐสภาเนี่ยไม่ได้มันผิดครับมันผิดหลักของระบบรัฐสภา
ควรเป็นที่ปรึกษา
แล้วก็เอาวุฒิสมาชิกมาเลือกตั้งอะไรจังหวัดละคนอย่างเงี้ยมันก็ยิ่ง
ไปกันใหญ่
โอ้โหวุฒิสมาชิกกลายเป็นผู้ถือดุลเลย จริงๆแล้ววุฒิสมาชิกเนี่ยควรจะมาจากทุกสาขาอาชีพนะครับให้มีผู้แทนกรรมกรชาวนาชาวไร่ชาวอาชีพต่างๆทุกอาชีพหลักเข้ามานั่งในสภาได้เลือกตั้งมันก็เป็นแบบพวกนายทุนทั้งนั้นนะครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันล้มเหลวสิ้นดีแล้วครับ
ครับ
<laughs>
อืมครับ
ก็ต้องแก้กันใหม่แล้วครับหมายถึงว่าเราถึงบอกว่ามันต้องแก้เยอะแยะทุกเรื่องทุกราวนะแต่ว่า
ครับ
ถ้าแก้ไม่ถูกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่มีทางออกหรอกครับ <laughs>
ครับผม ครับต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับอาจารย์
ครับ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 
ครับสวัสดีครับท่านขอบพระคุณครับ
ครับครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ